ดีไอคว่างกรุ๊ปบริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติว,ตวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ dropship fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยากเพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมดตอบโจทย์ทุกการซื้อขายออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวสามารถทำการสั่งซื้อและชำระเงินด้วยระบบ e-payment gateway ซึ่งรองรับบัตรเครดิตทุกธนาคารและ QR code เพื่อการชำระเงินทุกประเภททำให้การซื้อขายของออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเดิม จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอวรัตผลวรัตนบรกุลผู้ก่อตั้งดีไอคอนกรุ๊ปขึ้นในปีพศ2561มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธีจึงได้ทุ่มเทสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทยด้วยทุนสร้างกว่า300ล้านบาทเพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนจำหน่ายได้เข้ามาเรียนรู้ฟรีโดยสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ไปจนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย The i c o n Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเราจึงคัดสาร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้าเพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน GMP, GMP, PICs, h a l a l และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออ,อยอ ภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าแรกคือบูมคอลลาเจนที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง36ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียวโดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานเปิดตัวครั้งแรกเป็นจำนวนมากพลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพรูมคอฟฟี่ที่ได้หนุ่มมากเข้มอารมณ์ดียังคุณบอยปรกกอบมาเป็นพรีเซนเตอร์ ลุกระแสคนรักผิวด้วยนักร้องนักแสดงชื่อดังเจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพคุณโดมประกอบลํามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาชตพร้อมปกป้องเสริมูุงต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องนวัดมาเป็นพรีเซนเตอร์ตอกย้ำความน่าเชื่อถือด้วยการคว้าซูเปอร์สตาร์คนล่าสุดอย่างคุณเวียสุก,กล,ลวัฒนักแสดงชื่อดังของเมืองไทย มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอย่างบูมดีแม็กซ์และล่าสุดกับบูมไอซีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงดวงตาที่ได้รับเอกสิทธิ์โอแอคทิวิสต์นวัตกรรมที่คิดค้นและพัฒนาโดยสตาร์ทอัพของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชโดยได้นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังอย่างพีพ r กริมาเป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงานดีไอคอนฟ h e นม m e น o n ยึดพื้นที่สื่อทุกสำนัก และยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วยพร้อมปเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนคุณกันกันตะถาวอนพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาทําหน้าที่บอกเล่าข่าวสารประชาสัมพันธ์และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบล่าสุดกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกในการดูแลช่องปากและฟันบูมนูทริชั่นชูทเพสนวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจล ที่รวมสารสกัดเกรดพรีเมียม8ชนิดและฟัวรายมากถึง1,500 ppm สุดเซอร์ไพรส์เปิดตัวพรีเซนเตอร์ขพออกกันกันตะถาวอนอย่างยิ่งใหญ่ในงาน D Icon Evolution ที่รวมตัวนักธุรกิจออนไลน์ผู้ประสบความสำเร็จมากมายไว้ในงานนี้ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับในการทำธุรกิจออนไลน์แบบจัดเต็มตลอดทั้งงานเพื่อรอรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดจึงได้เปิดตัว D Icon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ วัสดุโครงสร้างฟู้ดเกรดได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลมีพื้นที่จัดเก็บสินค้ากว่า3,000ตารางเมตรมีระบบรักษาความปลอดภัยและ C C T V ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ25องศาเซลเซียสตลอด24ชั่วโมงรองรับสินค้าได้มากถึง5ล้านชิ้นตอกย้ำความสำเร็จด้วยการทุ่มทุนกว่า250ล้านบาทสร้างปรากฏการ The ์ The ไ c คอนฟ e n นม e นอนปูพรมสื่อโฆษณา out of home ป้ายบิลบอร์ด ครอบคุมสูงสุดทั่วประเทศไทยเพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภคในปี2564ก้าสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งสร้างยอดขายมากกว่า4,950ล้านบาทและขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย10,000ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปีตอบโจทย์ผู้บริโภคจนคว้ารางวัลบริษัทธรรมพิบาลและผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี2019 คว้ารางวัล Young Self-Made m i l l e n n i a Award 2021ในสาขารางวัล Best of Wellness Award คว้า2รางวัลจากงาน l i f Beauty Award 2022ในด้าน Best Multivitamin Daily Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom d n e x และ Best Weight Management Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom GoGo Go Plus อีกหนึ่งรางวัลจาก Hello Beauty Awards ในด้าน The Best Dietary Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom GoGo Go Plus และ The Best Multi Vitamin จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมดีเน็กความรังวนต่อมาคือ The Masterpiece of i n f e r e n t i a l CEO ในงานประกาศผลรางวัล Thailand Health and Beauty Awards อายุน้อยร้อยล้านปี2,565และล่าสุดอีกหนึ่งความภาคภูมิใจรางวัล Pioneer Innovation Award 2022ของผลิตภัณฑ์ s i ฟเว y p r o ปรตีนพลัและรางวัลการเป็นผู้นำแห่งอุตสาหกรรมการขายออนไลน์ i n d u s t r ร Leadership Award 2022และยังได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะหน่วยงานที่ทำคุณในประโยชน์ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี2565จากปณิธานสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบบฝันเรามีความตั้งใจที่จะคืนกำไรสู่สังคมทั้งในรูปแบบกิจกรรม CSR การบริจาคและการให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากทั้งหมดนี้ D.I. c คอ g กรุ๊จึงถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาวที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพมาตรฐานระดับสากลเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน